สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกโปรโมชั่นนะผมบอกต้นคลิปเลยนะครับลูกค้า YouTube ของผมนะครับผมแถมยางใหม่ 4 เส้นเอาไปไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเปลี่ยนยางอะไรแล้วนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton 2.5 GLS Plus Mega Cab คันนี้เป็นรถปี 2012 ก็คือไททันตัวยกสูงนะครับผมราคานะครับผมเพียงแค่ 389,000 บาท เลขไมล์แท้ๆเพียง 140,000 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาดูสภาพรอบๆรถคันนี้กันว่าเจ้าคันนี้สภาพสวยแค่ไหนตามมาครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ก่อนจะดูห้องเครื่องนะแนะนำอย่างนี้ใครไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับแชร์คลิปไปส่งให้เพื่อนส่งให้คนรู้จักที่มีความรู้ด้านรถยนต์นะให้เขาช่วยคนดูนะจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่โหอยากให้เข้ามาดูเลยดีกว่าครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี 128 แรงม้าดูสภาพเครื่องดิ แล้วคุณจะรู้ว่าสภาพคันนี้มันดีแค่ไหนเห็นไหมครับแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานเห็นไหมน็อตไม่เคยถูกแกะนะเครื่องยนต์คันนี้นะสมบูรณ์เดิมๆที่สุดเลยนะครับผมดูน็อตฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกแกะคันไขเดิมจัดเลยดูซิลิโคนสวยๆรูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับผมสวยจริงๆคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับผมถัดมาดูคันหน้าเลย คันหน้าไงรูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวเม็ดอาร์คคมๆสวยๆรูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวนะคันนี้สภาพงามมากๆแล้วก็มิตซูนะครับผมกระจังหน้านะเอกลักษณ์ของเขานะครับโลโก้ของเขาเป็นรูป diamond 3 อันนะครับผมและไฟหน้าคันนี้เป็นแบบ multi-reflector นะด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมมาแล้วถัดมามาดูกันที่ล้อนะครับผม ล้อคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 16 ซีรีส์ยางจะเป็น P26570 R16 ยางเป็นยางปี 2019 ผมก็เป็นห่วงคุณลูกค้าเนาะก็อย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยผมดูยางให้ก่อนแล้วผมก็เลยเอาแถมเลยดีกว่า ผมแถมยางใหม่ให้คุณลูกค้า4 เส้นนะครับเอาไปเลยนะครับผมลูกค้า YouTube ตามมาต่อเลยกระจกมองข้างมิตซูบานใหญ่มากๆนี่วางมือให้ดูข้างหน้าเลยนะ โอเคนะครับผมไม่ได้เสริมข้างมีมาให้พร้อม มาดูสภาพข้างในเราจะรู้ว่าสวยจริงๆ เป็นไงสภาพแผงข้างสวยงามสมบูรณ์สวิตช์กระจกไฟฟ้ามีมาให้นะครับผมเข้ามาดูข้างในดูพวงมาลัยเลย พวงมาลัยสวยงามมากนะเห็นปะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยอ่ะดูดิดูก็รู้นะครับสวยงามสุดๆนะครับผมกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผม ดูสภาพเบาะนี่งามจริงๆนะไม่มีการฉีกขาดไม่มีตำหนิไม่มีการลอกใดๆนะครับสมบูรณ์สุดๆนะแล้วก็ เบาะแคบ มีฝุ่นเพียงเล็กน้อยเนาะสภาพอื่นๆก็สมบูรณ์ดีนะครับผมถัดมาดูโครงสร้างเลยดีกว่า เข้ามา เม็ดอาร์คคมๆสวยๆกลมๆชัดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิม 100% และแผงข้างด้านหน้าน็อตไม่เคยถูกแกะเยี่ยมมา ตามมาต่อกระบะให้ดูที่สภาพของ liner ด้านหลังรถเนาะจะได้รู้ว่ารถคันนั้นน่ะเป็นรถกระบะบรรทุกใช้งานหรือว่าเป็นรถกระบะบ้านนะครับผมดูฟังก์ชันอื่นๆก่อนแล้วกันไฟท้ายอันสวยงามของเขานะของมิตซูนะครับบันไดเสริมท้ายมีมาให้แล้วก็มีไฟทับทิมและด้านล่างยางอะไหล่ล้ออะไหล่อยู่ครบนะมาดูสภาพรถคันนี้จะได้รู้ว่าเป็นรถบ้านไม่บ้านเนาะ เปิดขึ้นมารู้เลย สวยขนาดนี้บ้านแน่นอน liner เดิมของ Mitsubishi Motor นะครับผมอันนี้หลักฐานยืนยันนะครับผมเป็นไงสวยไหมสวยเนาะดูโครงสร้าง เนี่ยอาร์คมๆสวยๆทุกจุดนะไล่ไปน็อตไม่เคยไขอะฝาท้ายอะ เนี่ยโครงสร้างเดิมๆรถสวยๆนี่ใครหาตัวยกสูงบอกเลยคันนี้นะครับผมสวยงามจริงๆนะไม่แพ้ใครแน่นอน ดูแผงข้างฝั่งผู้โดยสาร สภาพสมบูรณ์ผมบอกเลยนะครับแทบไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับผมมีแค่รอยเปื้อนเล็กน้อยนะลบออกได้ดูคอนโซลสภาพสวยงามเนาะนี่รูปหน่อยรูปหน่อยลื่นป่ะ ลื่นๆไม่มีการเยิ้มใดๆสภาพเยี่ยมนะครับผมเบาะด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารสวยสวยทุกจุดไม่มีตำหนิไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวใดๆ โอเคดูโครงสร้างต่อเนาะ ดูเลยครับเม็ดอาร์คมๆสวยๆกลมๆชัดๆขนาดนี้เดิม 100% น็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะขันไข เป็นไงสุดยอดไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นภายในตัวรถตามผมมาครับ ภายในตัวรถนะครับผมมาดูกันเลยเลขไมล์แท้ๆคันนี้อยู่ที่ 147,645 กิโลเมตรองค์ประกอบอื่นๆนะดูได้เลยนะครับผมว่าสอดคล้องกับเลขไมล์ไหมดูได้เลย ผมว่าใหม่กว่าเลขไมล์ด้วย <laughs> พูดจริงๆนะสภาพสวยงามสมบูรณ์มากๆนะครับผมวิทยุมีมาให้หน้าจอมีมาให้มี navigator นะแอร์ปรับระดับได้ โอ้ แรงเลยนะครับผมนี่นะครับปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้นะช่องแอร์ปรับซ้ายขวาได้เลยนี่ไฟฉุกเฉินมีพร้อมวิทยุแบบปกติก็มีมาให้นะเกียร์เป็นเกียร์ manual ตรงกลางมีอันนี้อะไรที่เขี่ยบุหรี่เนาะอยู่ครบ นะครับผมพนักเท้าแขนตรงกลางเป็นหนังนะครับผมสภาพสวยงามไม่มีตำหนิใดๆเปิดออกมา เนี่ยเป็นที่วางของแล้วก็เป็นที่วางของ2ชั้นนะครับผมนี่นะ แล้วก็คันนี้ดูได้เลยนี่เพดานดูรถดูเพดานจะได้ชัดเจนมากขึ้นว่าสภาพรถคันนั้นเป็นอย่างไร ผมบอกแล้วคันนี้นะครับผมเอาจริงสภาพสวยกว่าเลขไมล์อีกนะพูดตรงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสภาพรถสวยๆคันนี้นะสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยแล้วผมบอกไปแล้วลูกค้า YouTube ของผมผมแถมยางใหม่ให้4เส้นนะสำหรับคนไม่มีความรู้ด้านไฟแนนซ์นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะโทรเข้ามาปรึกษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรอยากผ่อนเท่าไหร่อยากดาวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมรายละเอียดพวกนี้โทรเข้ามาคุยกันสะดวกที่สุดนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.